พี่ๆ เสียงคล้ายๆดนตรีไทยทุกคน ทุกคนได้ยินไหม เสียงคล้ายๆดนตรีไทยดังออกมา ครับ ผมเจอเหมือนผู้หญิงยืนรำอยู่ข้างหน้าผมแล้วมีเสียงดนตรีไทย ดังขึ้น ดังไทยขึ้นเรื่อยๆทุกคนนะ ยืนรำอยู่ข้างหน้าผมพี่ๆมันคือใครวะ ผ้าถุงดำ ผืนเดียวไม่มี เชี่ย มันเกิดอะไรวะเนี่ย เสียงมาจากไหนวะพี่พี่ สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คุณป้านาอาที่น่ารักกันทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผมแฝดเล็กทุกคนครับ ผมเข้ามาที่นี่ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งจะมาหาที่พักติดริมน้ำทุกคนนะเป็นที่พักของ พี่ผมที่รู้จักกันทุกคนนะสร้างไว้ ติดริมห้วยเลยเป็นห้างคนนะเป็นห้างเล็กๆที่สร้างไว้ผมไม่รู้ว่า จะต้องเดินไปไกลแค่ไหนเพราะว่าผมมาเป็นเป็นครั้งแรกทุกคนนะก็ หวังว่าคงจะเจอนะ วันนี้วันจันทร์ทุกคนนะท้องฟ้าสดใสมาก อากาศค่อนข้างจะดีตอนนี้บ้านผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าฝนเนี่ย ตกแทบจะทุกเย็นเลยพี่พี เอฟ ซี ครับ ตกทุกเย็นเลยทุกคนนะอากาศเนี่ยอ่าตอนนี้ก็คือจะชุ่มชื้นมากๆในป่าจะร่มเย็นมากๆแต่ข้อเสียหนึ่งอย่างคือยุงเยอะทุกคนนะ ยุงเยอะมาก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ก็ ถ้าเรานั่งพักต้องรีบจุดไฟก่อนกันยุงอันตรายมากพวก พวกไข้มาลาเรียหรือว่าไข้เลือดออกเนี่ยมันทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ทุกคนนะ พี่ๆครับตอนนี้ผมสังเกตเห็นเหมือนจะเป็น ลูกหว้าพี่ๆนะ ลูกหว้าที่อยู่ในป่าเนี่ยตกเต็มพื้นทุกคนนะเจอไหมนี่ เป็นลูกหว้าที่กินได้นะพี่ๆนะ แต่ผมกำลังหามองต้นมันอยู่นะ พวกสัตว์ต่างๆอ่ะชอบกินมากๆนะพี่ๆนะ โอ้นี่ไง ทุกคนครับ นี่ต้นมันนะพี่ๆนะ เต็มต้นเลยทุกคนนะ นี่ ขึ้นเต็มต้นเลย มันกินได้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องหลังให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหนทุกคนเพราะว่า ตอนเนี้ย เป็นช่วงที่ผลมันกำลังออกเนี่ยนกเนี่ยมันก็จะมาลุมล้อมกินลูกมันนะพี่ๆนะตกตรงพื้นเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยว จะซูมให้ดูทุกคนนะ นี่คือต้นมันนะพี่นะผมซูมให้ดูนะ นี่ทุกคน เต็มต้นเลยทุกคนนะ ลูกมันเยอะมากพี่ๆเจอไหม เป็นพวงๆเลยอะซูมได้แค่นี้ทุกคนนะเฮ้ยซูมนี่ซูมนี่ นี่ เป็นพวงๆเลยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อดีกว่านะไม่รู้ว่า จะเจอที่พักของพี่ชายผมหรือเปล่านะ พี่ชายที่รู้จักกันนะพี่นะไม่ใช่พี่ชายแท้ๆหรอก รู้จักกัน ทำคลิปเหมือนกันนี่แหละ นะ เขาบอกผมว่าอยู่ติดริมน้ำ เดินไปตามริมน้ำเนี่ยจะเจอ ไม่รู้ต้องเดินไปอีกไกลแค่ไหน เฮ้ย พี่ๆ เดินมาเจอกองไฟ มีการตั้งแคมป์บริเวณนี้นะ เออ ไม่รู้ว่าใคร มาตั้งแคมป์ตรงนี้ทุกคน ช่วงนี้เห็ดกำลังออกนะถ้าเจอเห็ดเนี่ย ก็โชคดีไปนะราคาดีด้วยนะพี่นะ เห็ดตูมเนี่ยก็สามสี่ร้อยต่อโลทุกคนนะแต่เห็ดบานก็ประมาณสองห้าสิบสามร้อยอย่างนี้ ไป เราไปกันต่อดีกว่าผมไม่สามารถเดินได้ละมันรกมากๆตรงนี้ เป็นป่าไผ่หนามพี่พี่นะ ต้องระวังพี่เกี่ยวขาทีเจ็บมากๆพี่พี่นะ วันนี้ป่าที่นี่ เงียบสงบมากๆนะ เงียบจริงๆ เป็นป่า เป็นป่าไผ่ทุกคน ป่าไผ่เนี่ยต้องบอกยุงเยอะจริงๆนะ แล้วก็มันเรียกว่าอะไร เวลาชื้นๆเนี่ยโห ในเนี้ยจะ รู้สึกแบบรู้ถึงความแบบ อันตรายนะพี่ๆป่าไผ่เนี่ย พี่ชายผมเขาบอกว่าสร้างห้างไว้ติดริมห้วยน่ะ ผมก็พยายามหามองนะยังหามองไม่เจอทุกคนนะ หรือมันจะพังไปหมดแล้ว พังไปแล้วแล้วมันดูแบบไม่มีชิ้นดีแล้วหรือเปล่า ตรงนี้มันเป็นโครงสร้างกระต๊อบเก่าพี่ใช่ไหม เป็นโครงสร้างกระต๊อบเก่าที่เคยสร้างอยู่ที่นี่นะ เออพี่ครับผมว่ามันน่าจะพังไปหมดหรือเปล่า เนาะ พยายามหามองบนต้นไม้ก็ไม่มีนะที่พัก ที่สร้างห้างไว้ติดริมน้ำเนี่ยผมก็ไม่เจอนะ เออ ไม่เป็นไรครับทุกคนเราเดินทางไปเรื่อยเดี๋ยวก็เจอนะ น้ำก็ค่อนข้างจะ แรงนะอยู่น้ำพี่ๆนะเพราะว่า ฝนตกเนี่ยทุกวันเนี่ยน้ำก็มันเริ่มกลับมามีเรื่อยๆทุกคนนะ ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วพี่ๆน้ำก็ เยอะพอสมควรนะปีนี้โชคดีมากไม่แล้งทุกคนนะ โชคดีจริงๆยุงเยอะมากกัดผมหลายตัวแล้ว ทุกคนครับ ผมเดินไปเดินมาเนี่ยผมเดินมาอยู่ในป่าไผ่ ที่ มืดทึบซึ่งเริ่มห่างจาก ริมห้วยมาเรื่อยๆแล้วริมห้วยอยู่ด้านล่างนู้นพี่นะแต่ผมเดินไปไม่ได้เพราะมันรกมากๆและห้างที่ผมตามหาอยู่เนี่ยไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่า แต่พี่ชายผมที่ รู้จักกันเนี่ยบอกว่า เออฝากดูให้ด้วยว่าเอารูปไปเก็บไปฝากด้วยว่าตอนนี้เป็นไงบ้างเขาสร้างไว้เขาไม่ได้เข้ามานานแล้วทุกคน ก็เลยคิดว่าให้ผมเข้ามาดูแล้วถ่ายรูปให้เขาดู แต่พี่บอกผมว่ายังก็คิดว่ายังแข็งแรงอยู่เพราะเขาใช้ไม้แข็ง ในการสร้างห้างนี้เลยนะ เงียบ เงียบมากๆผมก็ไม่กล้าเสียงดังนะเพื่อ จะมีพวก ใครได้ยินหรือเปล่า มีเสียงคุยกันทุกคน มีเสียงคล้ายๆคนคุยกัน ด้านหน้าผมหรือเปล่าผมก็หาไม่เจอนะ ทุกคนได้ยินไหม เสียงคุยกันชัดมากเลยนะ ชัดมาก โอเคถ้าผมขอเดินทางไปต่อเรื่อยๆนะ อาจจะเจอ สิ่งที่แปลกๆมากกว่านี้นะ ผมชอบเวลาเข้าป่าเจออะไรแปลกๆเนี่ยแต่รู้สึกว่าตื่นเต้น นะทุกคนนะดูแล้ว เดินไปแล้วตื่นเต้นดีทุกคนไป ครับตอนนี้ผมคิดว่า ผมต้องเดินหาน้ำไปพี่นะ ผมต้องเดิน หาน้ำเพื่อ กันไว้พี่ๆผมไม่อยากเดินไปไกลๆนะกลัวหลงทุกคน ตอนนี้ห้างผมก็ยังไม่เจอนะ ห้างผมก็ยังไม่เจอ นะทุกคน ผมไม่เจอห้างพี่ หามองตามต้นไผ่ต่างๆก็ไม่เจอนะ ผมกลับมาจุดเดิม เพื่อกลับมาตั้งหลักก่อน ห้างของพี่ชายผมคนนั้นก็ยังไม่เจอ ไม่รู้ว่าผมมาผิดทางหรือ ผมเนี่ย คิดว่าห้างเนี่ย พังไปหรือเปล่าทุกคน ผมก็ตัดสินใจเดินกลับมาก่อนนะ กันหลงไว้ทุกคนนะผมกลัวหลง นะ เผื่อฟุกเจอเห็ดสักหมู่พี่นะเอาไปขาย ได้เงินด้วย โอเคผมเดินมาถึงน้ำแล้วตอนเนี้ยรู้สึกโล่งแล้ว เฮ้ย ทุกคน เสียงอะไรวะ พี่พี่ เสียงคล้ายๆดนตรีไทยทุกคน ทุกคนได้ยินไหม เสียงคล้ายๆดนตรีไทยดังออกมา ข้างๆหูผมเลย มันชัดมากทุกคน เสียงมาจากไหนวะทุกคน มันชัดมากพี่พี่ ได้ยินไหมพี่ เสียงดังโคตรชัดเลยพี่ มันดังมาจากไหนวะทุกคน ดังชัดมากทุกคน เฮ้ย ทุกคนครับ ผมเจอผู้หญิงยืนรำอยู่ข้างหน้าผมแล้วมีเสียงดนตรีไทย ดังขึ้น เชี่ย เสียงมันดังมา ผมเจอผู้หญิงรำด้วยพี่เจอไหม ดังอีกแล้วพี่พี่ดังอีกแล้ว ดังชัดขึ้นเรื่อยๆทุกคนนะ ยืนรำอยู่ข้างหน้าผมพี่พี่มันคือใครวะ ผ้าถุงดำ ผืนเดียวไม่มี เนี่ย เจออะไรวะเนี่ย เสียงมาจากไหนวะพี่พี่ เสียงชัดมากทุกคน เชี่ย ขนลุกมากทุกคน นางเป็นใครวะทำไมมีเสียงเพลงออกมาวะ นี่นางเปิดเองหรือเปล่ามาซ้อมรำตรงนี้เหรอ โคตรหล่อนะทุกคน ใครเปิดเพลงให้นางหรือเปล่าวะ เฮ้ย ใบไม้แม่งโยกเองทุกคน ใบไม้โยกเอง ลมไม่พัดลมนิ่งหมดเลยทุกคนดูดิ ลมนิ่งหมดไอเนี่ยมันโยกเองทุกคนนะอยู่ใกล้ๆผู้หญิงที่รำอยู่ทุกคนดูดิ เนี่ยขนลุกหมดแล้ว รำอยู่คนเดียว กลางลำห้วยในป่าลึกแบบนี้ ไอ้นี่แม่งก็โยกเองเนี่ยมันผีหลอกผมตอนเนี้ยทุกคน เสียงดนตรีแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้ทุกคน ทุกคนครับนี่ผมมาเจอจังๆกับตัวเองนะผมไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ ผมมาเจอนางได้ยังไงที่นี่คือ ป่าลึกแห่งหนึ่งนะเป็นป่าริมห้วยทุกคนนะ แล้วไอ้ดนตรีบ้านี่มันก็ดังไม่หยุดทุกคนนะ รำอยู่ตรงนี้คนเดียวมันแปลกมาก ดนตรีก็ดังก้องป่าทุกคนนะใบไม้ก็โยกเองของมันเองพี่ๆ ผมว่าผม เริ่มแปลกๆพี่ๆ แล้วเสียงมาจากไหนวะ นางทำอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย กูไม่อยู่แล้วพี่พี่ เสียงมันตามผมวะเฮ้ย ที่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ย ก่อนผมขอไปก่อนพี่ผมขอไปก่อน ผมออกมาจากตรงนั้นได้ระยะแล้วพี่พี่นะ ผมหนีเสียงนั้นมาตอนนี้เสียงเงียบไปแล้ว แปลกมากผมไม่รู้ว่าเสียงนั้น มาจากไหนพี่พี่ แล้วเสียงนั้นก็ดังเสียงดนตรี เสียงดนตรีไทยทุกคนนะ มันดังเข้ามาในหูผมไม่รู้ว่าในจอในกล้องจะได้ยินหรือเปล่า ดังมากๆทุกคน ผมตั้งใจเดินไปที่ริมน้ำเพื่อจะไป พักผ่อนแล้วก็หาทางออกอยู่เสียงดนตรีนั้น มันดังก้องขึ้นมาในหูผม แล้วผมก็เดินเดินเดิน หันไปเจอกับผู้หญิงรำทุกคน เป็นผู้หญิงผิวขาวผ้าถุงดำ ยืนรำอยู่คนเดียว มัน มันแปลกมากพี่พี่มันไม่มีคนปกติมาทำแบบนี้นะ มันยืนรำแก้บนหรือว่ามาลำอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ยืนรำคนเดียวกลางลำห้วย ลึกมากๆในป่าลึกแห่งนี้พี่พี่ โอ้ ผมไม่รู้ว่าผมตาฝาดหรือเปล่าทุกคนรอดูด้วยนะรอชมนะครับผม เสียงดนตรีดนตรีไทยอ่ะเหมือนกับ ดนตรีไทยแบบ เอาไว้ลำอ่ะ มันดัง มันดังก้องป่าเลยทุกคนนะมันทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยมันแปลกๆแล้วมันไม่มีใครมาลำแล้วใครเปิดให้เขาอ่ะเขามีมือถือเปิดเหรอทำไมมันดังก้องป่าแบบนั้น มันผิดปกติจากคนที่ลำทั่วไปเลยทุกคนนะ ลำในป่าคนเดียว ป่าลึกขนาดนี้มาลำได้ยังไงทุกคน โอ้ โอ้ ตอนนี้ ผม เดินกลับเรื่อยๆแล้วผมไม่เอาอะไรแล้วพี่ๆนะผมไม่หาแล้วไม่หาหงไม่หาห้างแล้ว มัน มัน มันคือถ้าเจอเป็น เป็นแบบ ไม่มีเสียงเพลงไม่เท่าไหร่ทุกคนนะ มันมีเสียงเพลงมันทำให้มันหลอนมันทำให้น่ากลัวหมดเลยทุกคน น่ากลัวจริงๆทุกคน วิธีที่ผมเจอนะ แค่แค่เจอผู้หญิงรำอ่ะมันยังไม่เท่าไหร่ทุกคนแต่เสียงดนตรีมาจากไหนดังมากๆเลย ทั้งดังทั้งหลอนทุกคน ไม่คิดว่าตัวเองจะเจออะไรแบบนี้ทุกคน แปลกมาก ผมจะเข้าไปทักเข้าไปหาผมก็ไม่กล้าเข้าไป ผมกลัวเป็นแบบ พวกอะไรผีนางรำทุกคนนะ เข้าไปทักก็ไม่ได้เดี๋ยวมันตามผมมาพี่ ผมไม่ไปหาแล้วที่พักพี่ๆผมจะกลับแล้วพี่ๆนะ น่ากลัวมาก ทุกคนคงได้ยินนะเสียง ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะเสียงดนตรีมันดังลั่นป่าเลยอะ เสียงดนตรีไทยมันดังแบบเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาอ่อนๆขึ้นมาเรื่อยๆ มันทำให้ในป่าเนี่ยวังเวงแบบ ดูหลอนไปหมดเลยทุกคนนะน่ากลัวมาก ไปแล้วพี่ๆผมว่านะ ตอนเนี้ย เราเดินทางออกจากป่านี้ก่อนดีกว่า แล้วผมจะเอาคลิปนี้ไปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูนะ ให้พวก ใหญ่แล้วก็น้องชายผมได้ดูว่าเคยเห็นคนนี้ไหม เคยได้ยินรู้เคยรู้จักคนนี้ไหม เออ เขาเป็นคนหรือเป็นอะไร หรือเป็นพวกนางรำที่มาแก้บน หรือเขามาซ้อมรำในป่าหรือเปล่า มาคนเดียวต้องการความสงบ หรือเปล่า เป็นพวกผีฟ้าหรือเปล่าพี่ ทุกคนเป็นผีผีฟ้าที่อะไร พวกผีฟ้าสมัยก่อนอะ โอเคทุกคน เอาเป็นว่าผมขอเดินทางกลับก่อน ขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่เอามาให้กำลังใจผมด้วยทุกคนนะ เดี๋ยวขอไปคิดขับก่อน วันนี้ ผมยังอาจจะ รู้ไม่ชัดเจนว่าคือใคร รอบหน้าผมจะ มาอีก ผมจะมาจุดนี้แหละ จะมาดูว่าจะเจอนางหรือเปล่า แต่จะไม่มาคนเดียวทุกคนนะ จะพา คนอื่นมาเป็นเพื่อนผมด้วยทุกคนนะ ไป เดินทางกลับกันทุกคน สวัสดีครับ